ข้อ 5 เขาให้เราแก้สมการนี้นะ ก็จะเห็นว่าสมการนี้มีเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์อยู่ เราก็ต้องพยายามกำจัดเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ก่อนนะ ก็เราจะกำจัดโดยใช้สมบัตินี้นะ ก็คือถ้า a มันมากกว่าเท่ากับ0เนี่ย absolute a จะได้ค่าเท่าเดิม แต่ถ้า a เป็นลบเนี่ย absolute มันจะเปลี่ยนให้เป็นบวกโดยการคูณลบเข้าไปนะ เพราะว่าลบคูณลบเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เครื่องหมายของ 2 ตัวนี้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบก่อน ถึงจะสามารถใช้สมบัตินี้มากำจัดเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ได้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ถ้า x น้อยกว่า a มันจะเป็นลบ แต่ถ้า x มากกว่า a มันจะเป็นบวกนะ ในขณะที่ตัวนี้ถ้า x น้อยกว่า b มันจะเป็นลบ แต่ถ้า x มากกว่า b มันจะเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายของ 2 ตัวนี้จะขึ้นกับค่า x เมื่อเทียบกับ a กับ b นะ ก็ข้อนี้เขาให้ a น้อยกว่า b เพราะฉะนั้นถ้าเขียนบนเส้นจำนวนเนี่ย a ก็จะอยู่ทางซ้ายของ b นะ ก็ตัวนี้จะเห็นว่าถ้า x น้อยกว่า a มันจะเป็นลบ แต่ถ้า x มากกว่า a ตัวนี้จะเป็นบวกนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ถ้า x น้อยกว่า b ตัวนี้จะเป็นลบ แต่ถ้า x มากกว่า b ตัวนี้จะเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องแบ่งกรณีเป็น 3 ช่วง ถึงจะรู้เครื่องหมายของ 2 ตัวนี้ เพื่อกำจัดค่าสัมบูรณ์ด้วยสมบัตินี้ได้นะ ก็เริ่มจากกรณีแรกก็คือตั้งแต่ลบ infinite มาจนถึงน้อยกว่า a นะ ก็ช่วงนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้จะเป็นลบทั้งคู่ absolute ของตัวที่เป็นลบเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นบวกโดยการคูณลบเข้าไปนะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบตัวนี้แบบนี้นะ ก็กระจายลบเข้ามา แล้วตัวนี้ลบลบกลายเป็นบวก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าลบ x กับบวก x เนี่ยมันตัดกันได้ ก็จะเหลือแบบนี้นะ จะเห็นว่า x เนี่ยมันตัดกันหายไปหมดเลย เหลือเป็นแบบนี้นะ ก็ข้อนี้เขาบอกว่า a น้อยกว่า b เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะติดลบ ในขณะที่ฝั่งขวามันจะเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นสมการนี้ยังไงก็ไม่มีทางเป็นจริงได้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยก็จะไม่มีคำตอบนะ ถัดมากรณีที่ 2 คือ x ตั้งแต่ a ขึ้นไปจนถึงน้อยกว่า b นะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นบวก แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลบนะ absolute ของตัวที่เป็นบวกก็จะได้เท่าเดิม แต่ absolute ของตัวที่เป็นลบก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นบวกโดยการคูณลบเข้าไปเป็นแบบนี้นะ ก็ลบลบจะกลายเป็นบวก ก็เป็นแบบนี้ แล้ว x บวก x ก็จะเป็น 2x นะ แล้วลบ a ตรงนี้กับลบ a ตรงนี้ก็จะตัดกันได้ แล้วลบ b ตรงนี้ย้ายไปทางขวาไปรวมกับตัวนี้กลายเป็น 2b นะ ก็ย้าย 2 ไปหารก็จะได้ x เท่ากับ b นะ แต่จะเห็นว่ากรณีที่2เนี่ยมันไม่รวม b เข้าไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ b เนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่2เนี่ยก็จะไม่มีคำตอบนะ ถัดมาช่วงที่ 3 ก็คือตั้งแต่ b ขึ้นไปนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าทั้ง2ตัวเนี้ยจะเป็นบวกทั้งคู่ absolute ของตัวที่เป็นบวกเนี่ยก็จะได้เท่าเดิมนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ a ตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ b นะ ก็กระจายลบเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว x กับลบ x เนี่ยมันจะตัดกัน ก็จะเหลือแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าลบ a บวก b กับ b ลบ a 2ตัวเนี้ยมันจะเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นสมการนี้เนี่ยมันจะจริงเสมอนะ เพราะฉะนั้น x ทุกตัวที่อยู่ในช่วงนี้ก็เป็นคำตอบได้หมด เพราะฉะนั้นช่วงที่ 3 ก็จะได้คำตอบก็คือช่วงนี้ทั้งช่วงเลยนะ ก็รวม 3 กรณีก็จะได้คำตอบก็คือตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง